นั่นคือการสร้างบารมีตนเองนั่นเราจะไปขอคนนั่นไปขอคนนี้ไปวัดวาา,าน,นันไปขอกุบาอาจารย์มันก็ไม่มีผลประโยชน์นะดูนนะไปวัดนั้นวันนี้กับครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ท่านสอนนั่นปฏิปทาที่ท่านสอนดีแล้วมาพื้นปฏิบัตินั่นคือการสร้างบารมีของเราเองอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์คาสอนของท่านเราก็นํามาพิจารณาใจตองแล้วก็นาํนานตตนมาปฏิบัติจ้าเขาจะไม่สอนลูกได้หรอ พญานาคสอนลูกได้หรือพูดผีปีศาจสอนลูกได้หรือไปกราบไปไหว้เขาทําไมเอาเขาสอนเหรอฉันนั่นสานี้จ่บอกว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาออกมาสอนลูกไหมล่ะก็ไม่เห็นว่ามีมีเนว่าออกมาสอนนี่กราบไหว้แล้วก็เฉยอย่างนัน้มันได้อะไรดีขึ้นมาสมควรที่จะกราบไหว้ก็คือพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ผู้ที่จะสิทธสอนสอนสังเราในทางที่ดีในทางที่แตละชั่วทําดีดีก็บอกว่าเป็นแบบนี้ชั่วก็บอกว่าเป็นแบบนี้นี่การกระทําชั่วห้ามทำนะนี่คือการกระทําชั่วมีอะไรบ้างนี่เอาศีลห้าเป็นเครื่องวัดการกระทําดีนั่นเลอยู่ในศีลห้า ขอขอบารมีพญานาคช่วยเราก็ต้องตายเป็นพญานาคขอครั้งหนึ่งตายห้าร้อยชาติคือเป็นงูห้าร้อยชาติขอกี่ครั้งนะขอพญานาคพญานาคตัวไหนก็ตามนั่นลนะขอครั้งหนึ่งกราบไหว้ขอบารมีเขาครั้งหนึ่งต้องมาชายนี่ชายฉินมาเป็นลูกเง่เป็นลูกน้องให้เขาฆ่าให้เขาทาลาให้เขาข่มเหงอยู่นั่น อยู่เป็นห้าร้อยชาติเจ้าพ่อเจ้าแม่เหมือนกันผีตนไหนก็เหมือนกันที่เราขอเราต้องไปลูกน้องเขาใช่นี่ถ้าเจอลูกพี่ดีมันก็ดีแต่ถ้าเจอลูกพี่ไม่ดีละ่ะผีตนนั้นเมื่อเราไปเป็นลูกน้องเขาเขา,ชาใช้เราไปฆ่าคนละ่ะพญานาคตนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิล่ะิญายาคตนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิแม้นเกิดเป็นมนุษย์นั้นอาจารย์ลูกคนนั้น เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนอาจารย์ของจอมตนนงคุริมานจะว่างไงมันก็เข้ากันไม่ได้เนี่ดูนะนบาลมีที่สร้างอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ค่อยเสื่อมถอยไปเสื่อมถอยไปไปเป็นลูกหง่เป็นลูกน้องเขาสร้างแต่ความชั่วช้าละมุกจุกเปลี่ยนต่อไปนานทีจึงจะเจออาจารย์ดีจะไปเจออาจารย์ดีได้ไงเราไปขอผีเป็นอาจารย์ขอพู้ญ่น่าเป็นอาจารย์ พญานาคไม่รู้เลยฮะพญานาคเทศสอนพวกเราได้เลยพญานาคหม้องูตัวหนึ่งนั่นไงูตัวหนึ่งมันมีประโยชน์อะไรเอาไปดองยากินก็ยังเออยังมีพลังกำลังกว่าในประเทศเราเอาไปดองยานั่นนั่นมูจังกลางก็เอาไปเล่นคนเอาไปออกงานเอาไปขายยากรากไม้ขายอันนี้ในสมัยก่อนก็มีแค่นั้นงูหลงงูเหลืองงูนั่นนั่นแหละกลุ่มของพญานาคเอง แล้วมีประโยชน์อะไรลํะทำไมต้องไปเอาพวกงูเป็นอาจารย์ประโยชน์ที่ดีเท่านั้นสอนให้พวกเรานี่มีสติกําลังปัญญารู้ชั่วรู้ดีรู้บุญรู้บาปรู้นรกรู้สวรรค์นั่นแหละงูตัวเดียวสอนได้เลยนั่นแ่ะทุกขติภูมิทุกขติภูมินี่พญาน,นาคก็ทุกขติภูมิ ยิ่งเราทาบุญนี้อยากจะออกจากทุกขติภูมิแต่ไปขอบาร,รมีของพญญาน,นาคต้องการไปทุกขติภูมิคนละลูกเลยอะเราทําบุญนี้เพื่อสุกติภูมินะลูกนะไม่ได้เพื่อทุกขติภูมิไปขอเจ้าพ่อเจ้าแม่พวกผีเป็นอาจารย์มันก็ทุกขติภูมิผีก็ยังอาศัยเครื่องเส้นวงสวงก็ยังอาศัยกินกับพวกเราอยู่บ้านต่างๆก็ยังอาศัยพวกเราทํา แล้วเราจะไปบอกว่าผีมีบาร,รมีได้ยังไงถ้ามีบาร,รมีก็บันดาลบ้านที่บรรดาลรถที่บรรดาลสิ่งของที่ใช้ในโลกมนุษย์ให้ได้เขาเห็นมีอะไรนั่นะบันดาลแม่น้ําท่วมดีบรรดาลไ,ไม่ให้ผลแรงที่บรรดาลไม่ให้คนมีคนจนที่มีิต่คนรวยดีมันก็บันดาลไม่ได้นั่นแหละคือทุกข์กติภูมินะ่เวลาเราตายแล้วเราก็เป็นลูกน้องของพวกนี้ต่อไป มีความหลงผิดของมน hhhh, ุษย์ท <sung> ี่สุดชาติแห่งการเกิดเป็นจัดท <electronic> ี่เลิอที่เปื MT ้อเต็มเลิ้วที่เสื้ก็ว่ามันกับเอาตัวเองตกต่ําไปเป็นแต่เดชานไปเสียนั่นจมไปจมไปจมไปหลวพ่อโตก็เลยว่าให้สร้างบารมีเองเมื่อบารมีไม่ถึงจะบนบานฉันกล่าวขอเทพบุตรเทิธิดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ไร้ผลเห็นไหมล่ะขอไปเถอะ เมื่อบารมีของตัวเองไม่สร้างไม่สมบูมรณ์ุวรขอเจ้าพ่อเจ้าแม่พญา,า,า,ากุปตยาหนางเทพบเทวาทั้งหลายมันก็ไม่มีผลใดๆแต่ถ้าบารมีของตัวเองสงร้างแล้วเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่กั้นไม่ได้ในสิ่งที่ดีๆไหลมาลวมที่การสร้างบารมีนี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นอุยไมานานน่นั่งนั้นกอืมเก็บขาจะว่าเนีย๋ยจะเป็นโรคเก้าโรคสิบกว่ากันไป ถ้าเรากลัวนั่นกลัวนี่เราก็ไม่ได้สร้างบารมี